สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High-Tech Micro System ครับ มานำเสนอตัวชุดกล่อง All in One ครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหม่ครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ ชื่อว่า Ottocast นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมกำลังเสียบเลยกำลังเสียบทดลองเลยครับกำลังเสียบทดสอบเลยครับ อันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตัวกล่อง Ottocast ตัวนี้ก่อนนะครับ จะเป็นกล่องที่ไว้ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกหน้าจอจาก CarPlay ธรรมดา ให้เป็นหน้าจอแบบ แบบนี้ครับ แบบคล้ายๆจอ Android ไปเลยครับ คันนี้จะเป็น Mercedes-Benz Cls สองสองศูนย์ นะครับผม อ่า อันนี้หน้าจอเดิมของเขานะครับ หน้าจอเดิม พอผมเสียบกล่อง Ottocast ของผมเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C เสียบกับรถ แล้วก็มาเสียบกับกล่องตัวนี้ฮะ ข้างหลังนะครับ แล้วเราก็วางไว้อย่างนี้ได้เลย มีไฟ Ambient Light โชว์ด้วย สวยๆ นะครับ พอเขาเราเสียบเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะขึ้นนี่ครับ โชว์ว่า Apple CarPlay แล้วคลิกเข้าไป หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็กล่องตัวเนี้ยใส่ซิม สามารถใส่ซิมได้ ผมใส่ไว้แล้วครับ ช่องนี้ครับใส่ซิม อ่า และอีกช่องนึง ช่องนี้จะเป็น HDMI out ครับ เอาไว้สำหรับเสียบสาย HDMI ออกจอหลังจอเพดานนะครับ เนี่ยหน้าตาแบบนี้ไปออกจอหลังจอเพดานได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงสเปคครับ สเปคของกล่องนี้จะเป็น อ่า Snapdragon หกหกห้า ครับ เอ่อ ROM หกสิบสี่ แล้วก็ RAM สี่ นะครับ เป็น Android สิบ แล้วนะครับ โอเคครับ ทดลองโดยเล่น YouTube ก่อนเลยฮะ เสียงปรับ ปรับเพิ่ม ปรับลดตรง control ที่รถปกติได้เลยครับ อืม จอใหญ่เต็มดีมากเลยครับ อันนี้ YouTube นะครับ ไหนลองแอปอื่นสิ ลองแมปแล้วกันครับ อ่า ลองค้นหาโดยการคำสั่งเสียง พัทยา อืม กล่องทำงานค่อนข้างไวเลยครับ
หน้าทางตะวันตกไปตามซอยติวานนท์ สิบหกทับหนึ่ง เข้าสู่ถนนหมายเลข สามศูนย์หก แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สามศูนย์หก
นี่ครับ อันนี้คือ Map ครับ เราก็ใช้งานได้เลย แล้วก็ ฟังก์ชันที่เหมาะกับการเดินทางอีกอย่างหนึ่งก็คือ Split View หรือว่าแบ่งหน้าจอครับ เล่น Map ฝั่งหนึ่ง เล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ฝั่งหนึ่งอย่างนี้ครับ กดตัวนี้ค้างไว้สามวิครับ นี่ครับ กดอีกทีครับ เราก็เลือกเล่นได้เลย จะเล่นแอปไหน ผมจะเล่น YouTube ครับ เห็นไหมครับ เขาก็แบ่งหน้าจอไว้ให้เรา เหมาะกับการเดินทางครับ อันนี้ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาทำได้ก็คือ Picture in Picture ก็คือ Picture in Picture นะครับ ก็คือเปิดแมปจอเต็ม กดอันนี้หนึ่งทีครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆด้านซ้ายมือ แบบนี้ครับ แล้วก็เล่น YouTube ไปจอใหญ่ นี่ครับ อันนี้คือ Picture in Picture ครับ
นี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้
อืม
หกนาทีแตะเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง
ถ้า ขยายได้อีกนิดนึง นี่ประมาณนี้ หรือว่าเราเราจำทางได้แล้ว เราไม่ใช้ก็กากบาททิ้งไปเลยแมป ดู YouTube จอเต็มไป อ่า โอเค ลอง Netflix
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยติวานนท์ สิบหกทับหนึ่ง เข้าสู่ถนนหมายเลข สามศูนย์หก แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สามศูนย์หก
เหมือนจำแมปอยู่ โอเค เดี๋ยวลอง Netflix สักหนังสักเรื่องแล้วกันครับ โอเค Netflix อืม นี่ครับ โหลดเสร็จแล้วก็เข้ามาเลย อันนี้คือเล่นค้างไว้อยู่ครับ มันก็โหลดนานนิดนึงนะครับ เสียงคำบรรยาย ปรับ เสียงปรับได้ครับ มีให้เลือกปกติเลย คำบรรยายมีให้เลือก อืม ประมาณนี้ ค่อนข้างคมชัดเหมือนกันครับ จอใหญ่มากเลยครับ cls cls สองสองศูนย์ ตัวนี้ อืม โอเค ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกล่องสินค้าตัวใหม่ตัวนี้ครับ Ottocast นะครับ นี่ครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ